สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในคลิปแกล้งพี่เคนอีกแล้ว วันนี้เราจะมาอำพี่เคนนะคะ โดยการแปลงร่างเป็นตุ๊กตาสาวบาร์บี้ค่ะแล้วไปทำให้พี่เคนเนี่ยรู้สึกปั่นป่วนกันนะว้าดูจากสถานการณ์แล้วอ่ะ รู้สึกเขาจะเหงาเหงาไงก็ไม่รู้นะ เพราะว่าวันนี้เขามาเล่นคนเดียว เอาล่ะ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยเราจะยังไม่แปลงร่างเป็นบาร์บี้นะคะใช่ไหมเราก็จะแปลงร่างเป็นนกแร้งกันนะคะ แล้วก็ไปสังเกตการณ์ก่อนตอนนี้เหมือนกับว่าเขากำลังยุ่งอยู่กับเจ้าแกะน้อยอยู่นะนี่นึกออกแล้ว เราแบบว่าจะโรยของให้เขาดีกว่านะ อืม จะแกล้งอะไรพี่เคนก่อนดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว เราโยนอึให้พี่เคนดีกว่า เหมือนกับว่าเจ้านกแร้งเนี่ย มันบินไปแล้วมันก็อึไป <laughs> อืม เอาเป็นอึสายรุ้งแล้วกันเนาะ หรือว่าอึเรนโบว์นะ ลองดูดิว่าพี่เคนจะรู้สึกยังไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ครีนก
<laughs> อะไรละมาจากท้องฟ้า
เฮ้ย ครีมาจากไหนเนี่ย โอ้โห ชัดเลย เฮ้ย ไอ้เจ้าแรงขโมยน่ะทำไมมันมาคลี่แถวนี้ เฮ้ย สกปรกอีไปชิวชิวชิว
เฮ้ยมันเป็นอึเรนโบว์เลยนะ
เฮ้ย มาคลี่อะไรแถวนี้เยอะแยะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เป็นบนมิวได้นี่นะ โอ้ว้าว เฮ้ย คลี่นกมีประโยชน์เว้ยต้องเก็บให้หมดเลย ว้าวเฮ้ย
เป็นสีเรนโบว์ด้วย
มันไม่ใช่คลี่ธรรมดานี่นะ สังเกตดีๆ นี่มันคลี่สายรุ้งนี่นะอุ้ยสุดยอด
ไม่ได้แค่นั้นนะ
โอ้โหเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่คลี่นี่นะเฮ้ย
มาเป็นเพชรเลยนะ
ไดมอนด์เหรอ โอ้โห สุดยอด
ขี้ออกมาเป็นเพชรเลยนะ
เออนี่นายไปกินข้าวอะไรใครเข้ามาเนี่ยทำไมคลี่เป็นเพชรเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่ามีค่ามากเลยนะ
ว้าว สุดยอดไปเลยอ่ะ เอ้ย อุ้ย
ฉันไม่ใช่นกแร้งธรรมดานะ
ถึงมันจะยีก็เถอะนะ เออ แต่มันก็ดูมีประโยชน์ดีนะ เออ ขอบคุณนะคุณแรง ว้าว ขอบคุณนะ เดี๋ยวไร่พี่เคนก็จะได้โตไวๆแล้ว เย้มีหวีกินเยอะแยะเลย
ไหนดูดิมันปลูกได้จริงเหรอ อ๋อ มันคือบอนมิวใช่ไหม
อุ้ย หวีจะคลี่นก อุ้ย อร่อยแน่ๆเลย น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้
แถมยังได้เพชรจากเขาไปอีกนะ
ว้า สุดยอด วันนี้ชีวิตดีๆ เพิ่งรู้เนี่ยว่าเจ้านกนี่มันดอกด้วยอ่ะ
ยังไม่พอยังไม่พอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีของกินมาให้ด้วย
เฮ้ย
รถด่วนรถด่วน
อะเด๋เฮ้ย มันมันดึกดุยได้อ่ะ ว้า นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย อี มีดักแด้ด้วยเหรอ มีหนอนด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ย อะไร เอามาทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่านายกินเจ้าพวกนี้เนี่ย
มันคือแบบ ตัวหนอน
เอ้ย พี่เคนไม่กินหรอกนะพี่เคนไม่ใช่นก
เอาเห็บไปด้วย เอาเห็บนกไปกินด้วย
เอ้ย นี่มาอะไรกันเนี่ย เออโอ้โห น่ากลัวจังเลย นี่มาอะไรอ่ะ โอ้ย ไม่เอาอ่ะอ
มันเป็นอาหารหีลักของฉันเลยนะ
มันจะใช้มือพี่เคนไหมเนี่ย เห็นพี่เคนหน้าตาอย่างนี้พี่เคนไม่ใช่แรงนะ
ฉันแบ่งให้นายกินเลยนะ อ่านะไม่ใช่พวกเดียวกันแต่ก็คล้ายๆอยู่นะ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันแกะพี่เคน
ขนแกะมันเยอะเกินไปหรือเปล่า
อย่าไปทำร้ายแกะพี่เคนนะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวช่วยตัดขนแกะนะ
ว้า โอ้ไม่ แล้วขนแกะหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เกลียดเลยเกลียดเลย
โอ้ย เดี๋ยวก่อนมันไม่มีหญ้าด้วยนะ
ไม่มีหรอ
แล้วขนแกะมันจะขึ้นได้ยังไงเนี่ย โอ้แย่แล้ว
ไม่ขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่านายไม่ได้เอาหญ้ามาปลูกกันนะ
โอ้ไม่ เฮ้ย เดี๋ยวจะทำอะไร เดี๋ยวโอ้ย
มันไม่มีหญ้าแล้ว
อย่าเพิ่งเพียงแกะพี่เคนไป
มันออกลูกได้อย่างเดียว
เฮ้ยไอ้เจ้านกนี่ทำไมมันแข็งแรงเนี่ยดูดิ มันคาบแกะเคลี้ยงไปได้ด้วยเหรอยอดโอ้โห
มันไม่มีประโยชน์แล้ว นายไม่ได้เลี้ยงแกะบนหญ้านี่นะ
ตัวเล็กตัวน้อยหมดกันเขาตัวเล็กเขาโตกัน อย่าเพิ่งเอาไป
แกะไม่ได้อยู่บนหญ้า ไม่ได้กินหญ้าก็ไม่มีขนงอกแล้วล่ะ
แกะพี่เคนโอ้ไม่ หมดการหนูอุตส่าห์เลี้ยงมา
ในเมื่อไม่มีขนงอกไม่ประโยชน์แล้ว
รู้ไหมเจ้าแรงมากกว่าพี่เคนจะลากมาได้มันยากแค่ไหน ไปชิวไปเลย
โหยอุตส่าห์ให้เพชรไล่กันเลยเหรอ
อุ้ย หมดกัน
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันจะกลายร่างเป็นสาวบาร์บี้ไปจีบซะหน่อยสิ เอาล่ะตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็นสาวบาร์บี้แล้วค่ะไหนดู skin นี้ อันนี้เราทำ skin ใหม่ออกมานะ ใส่มงกุฎแล้วก็ใส่เสื้อที่เป็นโลโก้ของบาร์บี้ด้วยค่ะ น่ารักปะล่ะเขาบอกว่าน่ารักมากเลย ดูรองเท้าสิ ยังเป็นรองเท้าส้นสูงเลยนะ แต่ว่าเราจะเน้นเป็นสีชมพูเป็นหลักนะคะ เพราะว่าบาร์บี้เนี่ยเขาก็จะเน้นสีชมพูอะเนาะเอาไปหาพี่เคนดีกว่า จุ๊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 อยู่ไหนก็ไม่รู้ ไปโปรยเสน่ห์ดีกว่าเนาะ ไปบริหารความสวยกันหน่อยนะ เฮ้ยสวัสดีทำอะไรอยู่เหรอ ดูเหมือนกับว่าเขากำลังยุ่งอยู่ในบ้านอยู่เลยนะ เอ๊ะหรือว่าอยากอาบน้ำมาเปล่า เราเปลี่ยนเป็นน้ำพุร้อนก็จะดีนะมันจะได้ชุ่มฉ่ำนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
น้ำพุร้อนรู้สึกดีปะล่ะ
เฮ้ย เอาเฮ้ยน้ำมาจากไหนอะน้ำท่วมเออแย่แล้วร้อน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 โอ้ยน้ำพุร้อนมาจากไหนอะอะเดะ โอ้ยแต่มันก็สบายดีเหมือนกันนะว้าแย่แล้วโอ้โหน้ำท่วมบ้านหยุดอยู่ในนี้นะมันมาจากไหนกันเนี่ย
เพราะว่ามันอุ่นดีนะ
หลังคารั่วเหรอ เฮ้ยข้างนอกฝนมันก็ไม่น่าจะตกนี่นะนี่มันทะเลทรายอะโอ้โอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยแล้วจะวิดน้ำยังไงอะเนี่ยโอ้ยถังเหล็กก็ไม่พออะไรใครอะว้าเฮ้ยตกใจหมดเลยใครอะ
<laughs> โอ้โหท่าทางสนุกเชีย ควันขโมงเลย <laughs> ออกมาดูดิ
ใครอะใครอยู่หน้าบ้านอะ
พอจะรู้ว่าใครมีสาวมาหานะ
อย่าบอกนะเป็นฝีมือของนายอะหน่อยแน่
นั่งรอกันนั่งรอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแน่อาจุ๋ยเฮ้ยสาวสวยเหรออุ้ย ทำไมช่างสวยน่ารักขนาดนี้โอ้โหดูท่านั่งสิเออสวัสดีครับเออใครล่ะครับนี่มาทำอะไรแถวนี้อะเดะเฮ้ยเสื้อคุ้นคุ้นบาร์บี้เหรอ
<laughs> คุณมาคุณมา
โอ้ว้าวอย่าบอกนะว่าเธอคือบาร์บี้อะสวยจังเลยโอ้ใจละลาย
คุยกับเขาสักหน่อยแล้วกันนะ สวัสดี ฉันชื่อบาร์บี้
อ๋อพี่เคนรู้อยู่แล้วโอ้โหก็เสื้อเธอเขียนชัดๆขนาดนี้นี่บาร์บี้เลยนะ
<laughs> นี่มาจีบนายเฉพาะเลยนะ
แล้วเธอมาจากไหนกันล่ะเนี่ย มาทำอะไรแถวนี้เหรอครับเนี่ยแล้วรถคู่ใจของคุณไปไหนล่ะครับ
อ๋อพอดีฉันแค่ผ่านมานะนายชื่อเคนเหรอ
โอ้สวยจุงเบยอ่ะโอ้น่ารักจุงเบย
ใช่พี่เคนหรือเปล่า เพราะว่าพี่เคนก็ต้องคู่กับบาร์บี้นะสิ
ฮะเราคู่กันเหรออุ้ยใช่เลยผมลิขิตชะตาของเราสองคนให้ผูกด้ายแดงนิ้วก้อยมาหากันนะอุ้ยอย่าบอกนะว่าเราจะได้คู่กับคนสวยขนาดนี้
สงสัยว่า จะชะตาขาดกับงานนี้แหละ <laughs>
อุ้ย ตายแล้วเขินไปหมดเลยอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันเสริมหล่อเลยอ่ะตกใจหมดเลยอยู่ดีก็มีคนมาสารภาพรักนะมีอะไรช่วยเหรออ๋อเอออย่างแรกนะเออมันกำลังจะมืดแล้วอ่ะช่วยกันวิดน้ำได้ไหมเนี่ย
มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ฮัลโหล
เฮ้ยบ้านมันนอนไม่ได้เนี่ย
อุตส่าห์เทน้ำให้ตั้งนาน
โอ้ยตายแล้ว
ยังจะให้เก็บน้ำมาอีกเหรอ
เขาจะนอนยังไงอะบ้านเราเนี่ยโอ
<laughs> ไม่วิดน้ำนะขอบอกนะ
้ ถังเหล็กก็ไม่พอทำไงเนี่ยจะปีนขึ้นไปก็ไม่ไหวเนี่ยน้ำมันแรงเกิน
บ้านของนายนี่ชุ่มฉ่ำดีนะ
โอ้ยตายแล้วสงสัยมันนอนไม่ได้อะบ้านเราเนี่ย
โอ้โห
อยู่ดีก็น้ำท่วมบ้านเฉยเลยอะ
อย่างกับน้ำออนเซ็นอย่างนั้นน่ะ
ข้างนอกมันก็แห้งแล้งจะตายอยู่แล้วข้างในทำไมมันท่วมขนาดนี้เนี่ยงงจุง
นายชอบแช่น้ำออนเซ็นก็ไม่บอก
ไปนอนข้างนอกกันแล้วกันนะคุณบาร์บี้นะไม่งั้นนะเดี๋ยวตอนกลางคืนนะซอมบี้หมามันจะตุเย่นะเนี่ย
มันค่ำแล้ว แล้วเข้าแล้วเข้ามานอนข้างนอกก่อนแล้ว
พวกแถวเนี้ยหัดมันเยอะด้วยดินอนกันเถอะนอนกันเถอะ
ทำอะไรอยู่แช่น้ำออนเซ็นอยู่เหรอ ไม่ต้องแช่แล้ว
นอนตรงนี้ดีกว่าถ้าคุณบาร์บี้มีเตียงมาด้วยไหมอ่ะ
แล้วแช่ให้ตัวเปื่อยเหรอ
หลับแป๊บอ่า
เอ้า
นอนข้างๆคนสวยเนี่ยมันดีจุงเบย
นอนแล้วเหรอ อย่าเพิ่งนอนดิมาประชุมเพลิงกันก่อน
เฮ้ยแสงอะไรไปเข้าตา
ฉันมีเรื่องผีจะมาเล่าให้นายฟังด้วยนะ
ว้า ไปไปไปหรอกโอ้ตกใจหมดเลยเฮ้ยมันเล่นอะไรเอาไฟส่องใต้หน้าอย่างนี้เนี่ยโอ้คุณบาร์บี้โอ้โหมองขึ้นไปนี่เหลียงหลอนเลยอะหน้าคุณก็เหมือนตุ๊กตาอยู่แล้วนะอย่าเอาไฟมาจ่ออย่างนี้ดิอุ้ยขนลุก
เฮ้ยก็ฉันเป็นตุ๊กตาอยู่แล้ว
โอ้ยตอนกลางวันคุณก็สวยอยู่หรอกนะแต่ตอนกลางคืนอย่างนี้ไม่เอาอุ้ยน่ากลัวจังเลย
อะไรค่าตัวฉันจะแพงนะ
โอ้ยดับดับดับมาจุดไฟเผาตัวเองทำไมเนี่ย
นึกว่าจะมาให้เล่าเรื่องผีอ่ะไม่อยากให้เล่าเรื่องผีเหรอ
โอ้ยน่ากลัวจุงเบย
<laughs>
เฮ้ยดูดิแถวนู้นทันมันเกิดแล้วอ่ะไม่ได้การแล้วคุณบาร์บี้นอนกันแล้วโอ้ยเล่นอะไรแถวนี้เนี่ยมันอันตรายนะฮ่า
อ๋อนอนแล้วเหรอ
หลับแป๊บ
อ๋อทำไมรีบนอนเนี่ยอ๋อถ้างั้นนอนบ้างก็ได้แต่ว่าฉันไม่นอนเตียงนายหรอกนะฉันต้องนอนเตียงสีชมพ
ว้าว ตอนูนั้นข้างคนสวยได้หรอคืนนี้ต้องหลับฝันดีแน่ๆเลย
ทำไมต้องมานอนตักน้ำค้างเลยเนี่ย
อาจีอ้าวสว่างเลยไม่ทันนอนเลย
<laughs> นอนแล้วตื่นแล้วเตียงสวยใช่ไหม
ว้าเช้านี้ต้องเป็นเช้าที่แสนดีแน่ๆเลยเนาะเรามีคนสวยมาอยู่ข้างๆเอ
เออ เออระวัง
อ creeper creeper มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย creeper มา โอ้โหโอ้โหเอาไปใกล้ๆดิ
เออแล้วคุณจะอุ้มมันไปไหนจะอุ้มมันไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอุ้มมันมาทางนี้เอามาทำไม
ไปใกล้ๆกันดิเอาเอา เอาว่าระเบิดเหรอ
ชิวชิวไปทางโน้นเอ้ยใหม่ตัวแล้ว
มันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว
อย่า อย่าเข้ามาคุณบาร์บี้ทำอะไรเนี่ยโอ้ยไม่เล่นนะอันตรายนะมันบึ้มเลยนะเอาเฮ้ย
อ๋อมาหลายตัวเลย
ว้า งานงอกแล้วอ้าวเฮ้ยทำไมมันระเบิดเป็นแมวอ่ะ
อุ๊ย พอดีเลยเป็นทาสแมวอยู่พอดีเลย
โอ้โอ้อย่าเอาเข้ามาทางนี้เดี๋ยวโอ้โอ้มันจะระเบิดอะไรเนี่ยเลยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
หาตอนนี้ระเบิดน้ำ ให้ไประเบิดฟาร์มดีมาก
โอ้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 ตกใจหมดเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยฝาไม่เคนพังหมดอ้าวไปนู่นหมดแล้ว
อ่ะอ่ะเสิร์ฟไปละเสิร์ฟไปละ
โอ้ยขอบคุณนะเออ
แมวเยอะนะเนี่ยหมู่บ้านนี้แมวเยอะ
คุณบาร์บี้ ผอมแห้งแรงน้อยอย่างนี้ทำไมคุณแข็งแรงจังเลยล่ะครับเนี่ยโอ้โหปลามันไปได้ยังไงอะ
เพราะว่าฉันมีพลังจิตยังไงล่ะ
creeper มันหนักอยู่นะ
อ๋อนายจะปลูกข้าวเหรอระวังระวัง creeper สีขาว
อ้าวเฮ้ยโอ้ยมาอีกตัวแล้วโอ้โอ้ยขอบคุณนะโอ้โหคุณช่างเป็นเทพธิดาประจำตัวผมนะเนี่ยคุณช่วยชีวิตผมอีกแล้วนะโอ้โหชื่นใจจังเลยอ่ะ
นี่ฉันปลูกต้นข้าวอันใหม่ให้นายด้วยนะ นี่ต้นข้าวสวยเปล่า
ดีจังเลยนะมีคนสวยๆอย่างนี้อยู่ข้างๆเนี่ยไม่เหมือนใครบางคนเลยอ่าสบายใจจุง
พูดจาไม่เข้าหูอีกแล้วนะน่ะโอ้ยพูดจาไม่เข้าหูแบบนี้เดี๋ยวก็โดนหรอก
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่วีดนี่นะคุณอะไรมาปลูกอ่ะไม่ต่อกันมาได้คุกกี้อ่ะอย่าบอกนะว่ามันคือต้นคุกกี้เหรอว้าวดีจุงเบยเรามีคุกกี้กินเหรอไอ้มาอีกแล้วเดี๋ยวไอ้จะ creeper มาจากไหนเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทำอะไรไปพี่แค่ไม่ได้ว้าวโอ้ตกใจหมดเลยอ้าว
อ๋อ พอน้ำท่วมเลย
ก็แค่น้ำนี่นะอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยฟาร์มพี่เคนมา
อดเอาคุกกี้เลย
ฟาร์มพังเลยอ่ะคุณบาร์บี้ทำอะไรเนี่ยโอ้ดูดิฟาร์มพี่เคนอุตส่าห์ปลูกอ่ะ
มาทีไรฟาร์มพังทุกทีเลยอ่ะ
พังเลยอ่ะดูดิแล้วพี่เคนจะกินอะไรอ่ะโอ้ต้นคุกกี้พี่เคนไปหมดแล้วอ่ะโอ้
อ๋อน่าสงสารจังเลย ไม่มีฟาร์มไว้ใช้แล้ว
แล้วน้ำเยอะขนาดนี้จะวิทย์ยังไงเนี่ยโอ้ตายแล้ว
ไม่ต้องวิทย์แล้วมันพังแล้ว
โอ้ไม่นี่พี่เคนต้องมาทั้งทำฟาร์มใหม่ก็เนี่ย คนสวยก็มักจะซุ่มซ่ามอย่างเงี้ยนะ
เอาควันชมพูไป
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะว้าใครใครใครปาอะไรโอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นช่วยด้วยใครปิดไฟเฮ้ยโอ้โหทำไมทุกอย่างมันช่างเป็นสีชมพูขนาดนี้แล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าเรามีความรักเราก็เลยมองทุกอย่างเป็นสีชมพูแล้วเออไม่ใช่ละ
ไม่ดีหรอควันสีชมพูอ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อย่าปาระเบิดน้ำตรงนี้
บาร์บี้เขาก็ต้องคู่กับสีชมพูสิ
เฮ้ย คุณบาร์บี้ทำอะไรเนี่ยยังไม่สงกรานต์ซะหน่อยโอ้ยหนีเข้าบ้านก็ไม่ได้คะแนนก็ไม่จับน้ำอ้า
มาเล่นสีชมพูกันเถอะ
ยศหยุดการโอ้เปียงหมดแล้วพี่เข็นนะทำฝาไม่ได้แล้วเนี่ย
สีชมพูมันคู่กับบาร์บี้อยู่แล้วนะ
โอ้โอ้อุ้ยเต็มเลยโอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
เจอลูกโป่งสีชมพูเป็นไงล่ะ เจอควันขโมงสีชมพูเข้าไป
โอ้ยเกือบไป อ้าวแล้วขึ้นไปทำอะไรข้างบนน่ะ
ขึ้นมาละลายบ้านของนายยังไงล่ะ
ลงมาก่อนขึ้นไปทำไมอ่ะอาจีเฮ้ยบ้านพี่เคนเดี๋ยวมันไม่ใช่สีชมพูนี่นะ
ต้องละลายให้เกลี้ยงเลย
โอ้ยบ้านพี่เคนหายเกลี้ยงเลยละลายหายกลายเป็นน้ำเลยเดี๋ยวก่อนโอ้โหตายแล้วว่ะเฮ้ยกล่องเก็บของพี่เคน
เราไปอยู่บ้านหลังใหม่กันเถอะ
โอ้พังเลยอ่ะโอ้ไม่
มาแล้วมาแล้วเรามันจะไม่อยู่แถวนี้แล้วเตียงเติงแล้วก็ไม่เอาแล้ว
อู้อู้อู้พี่เคนเจ๊งแล้วเอาเตียงเตียงเดียวโอ้ไม่ไปแล้ว
ไม่เอาไม่เอาเตียงนี้
อ๋อแกก็ไม่มีเตียงก็ไม่มี
ต้องเอาเตียงสีชมพูเท่านั้นนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณมาพี่ทำอะไรเนี่ย
เอาให้มันยกไม่ได้ มันต้องเอาเตียงสีชมพูสิ
หยุดหยุดอ่านี่ของพี่เคนนะอ้าวพังเลยอ่ะ
เฮ้ยนายเอาเตียงของฉันไปเหรอ
บ้านพี่เคนพังหมดแล้วเนี่ยเอ๊ะว่าแต่ว่าเพิ่งสังเกตนะทำให้หน้าอกคุณมันเหลี่ยมอย่างเงี้ยเป็นตั้งแต่เลยอ่ะ
อะเด ย จะโดทุกอย่างเลยใช่ปะอะไรอะไรอะไรหน้าอกเล็ก
เอ๊ะปกติคุณหน้าอกใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอครับเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวว้านี่มาอะไรเนี่ยโอ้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 ไม่เอาไม่เอาโอ้อะไรอ่ะเฮ้ยมันก็แค่แมวนี่นะโอ้โหเยอะเกินเดี๋ยวโอ้ตาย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 
อะไรอะไร เอาเป็นทาสแมวนะขอบอก เยอะเกินไปแล้ว
โอ้โอ้หมดนี้เลี้ยงไม่ไหวเนี่ยโอ้โห
ฮะ
แล้วใครจะให้อาหารใครจะเก็บคลี่นะครับเนี่ยโอ้ตายแล้ว
มันเยอะเกินไปแล้วล่ะ ไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้ยโอ้ยเยอะเกินโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยหมู่บ้านแตกแล้ว
เยอะไป อะไรมันเยอะขนาดเนี้ย
โอ้โห โอ้ตายแล้วว่ะ
นี่ไงใครบอกว่าบาร์บี้ไม่ใช่ทาสแมว
โอ้โห
บาร์บี้เป็นทาสแมวทาสหมานะบอกไว้เลย
อันนี้มันราชนีแมวนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนหมดนั่นมันเลี้ยงไม่ไหวนะเยอะเกิน
ใครบอกล่ะเขาเป็นแม่แมวต่างหากล่ะ
บอกแล้วให้ไปทำหมันมั้งอ่ะโอ้โหตายแล้วว่ะ
เอาพาไปทำหมันอีกเหรอ
เยอะแยะเกินมาแล้วนะ
ได้ได้แมวเขายังทำหมันไม่ได้
โอ้โอ้ยทำอะไรทำอะไรเดี๋ยวกันอ้า
เขาจะเอาแมวของเขาไว้ขยายพันธุ์เข้าใจเปล่า
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บนะโอ้ยเบาเกินเบาเบาโอ้โอ้แย่แล้วอ้า
ไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต ไฟช็อตช็อต
อุ้ยทำไมมัน spark ขนาดนี้โอ้ช่วยด้วยครับโอ้ยเดินไม่ได้โอ้ใครก็ได้ช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
รักซาดิส ซาดิสพอไหมซาดิสพอไหม
จะพี่เคนไปไหนโอ้ยขอโทษที่พี่เคนปากเสียเดี๋ยวกันปล่อยพี่เคนไปนะเอ้ย
เฮ้ยไม่สายเกินไปแล้ว สายเกินไปแล้ว
อ้า โอ้ยโอ้ยเกือบตายโอ้อยู่ไม่ได้แล้วต้องหนีแล้วเออเออ
ไม่ตายเหรอ ต้องซ้ำ อะไรอย่างนั้นเหรอพี่เคนอืมจะมาแกล้งแมวเราเหรอไม่มีทางหรอกอย่างนี้ตุยเย่ไปสักก็ดีแล้ว ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นแกล้งพี่เคนไว้แค่นี้กันเนาะถ้าชอบให้ทำโมเดลน่ารักๆมาแกล้งพี่เคนแบบนี้อีกแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อนเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย